โอเคสวัสดีครับผมตอนนี้ผมได้ของมา2ตัว ครบถ้วนแล้วนะจ๊ะ ก็ ตัวของนี้ส่งมาจาก จีน <laughs> ผมไม่รู้ใช้ผลได้ <laughs> ใช้ได้ดีหรือใช้ได้ผลไหมนะครับ มันเป็นตัว Smart Battery Isolator นะผมอ่านผิดอย่าว่ากันนะครับ Isolator ใช่ไหมตัวตัดต่อเรานะ 12 โวลต์ 140 แอมป์นะครับผม หม้อแบตเตอรี่ของผมเนี่ยอยู่ที่ 75 แอมป์ ทั้งคู่นะหม้อหน้า 75 แอมป์หม้อหลัง 75 แอมป์ ดูจากไม่รู้นะครับ <laughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ราคา 335 บาทนะครับ 140 แอมป์นี่ 335 บาทผมสั่งซื้อ เข้ามา กี่วันนะประมาณ 3-4 วันครับก็ไม่นานมากจากจีนนะครับ หลักๆก็ หลักการต่อ นะครับมันก็จะมีสาย เนี่ยบอกว่าสายกราวให้สีดำ เดี๋ยวผมแก้ดูก่อนแล้วก็สายแดง2ขั้วเนี่ยคือสายตรงกลางนี่คือเป็นขั้วต่อ ถ้าเราเห็นก็คือตามรูปแบบของเขาเนี่ย เขาระบุว่าคือจากขั้วบวกของ ตัวที่ไดชาร์จเข้า ไดชาร์จเข้าขั้วบวกให้ต่อจากขั้วบวกจากไดชาร์จตัวนี้เลย นะครับเข้าจุดแรก นะสตาร์ทของเบ็ดเนี่ย แล้วก็ด้านบนเธอต้องดูว่าด้านบนฝั่งไหนแล้วด้านล่างเนี่ยต่อเข้าขั้วบวกของ ตัวที่ผมเก็บไว้ในรถ นะครับสายกราวก็ปกติแล้วก็ตัวนี้ต่อสายกราวด้วย เดี๋ยวมาดูว่าต่อแล้วจะใช้ได้ผลในการชาร์จตัดต่อไหม อีกตัวหนึ่งที่ใช้พ่วงกันด้วยก็ตัวแบตเตอรี่ด้านในผมใช้ตัวนี้ นะครับ ก็เวลาเราชาร์จเราก็หมุนตัวให้มัน ถึงกัน หมายความว่าตอนนี้ก็ไฟเข้าเต็มพอถ้าหมุน ตัวนี้ออก หล่น ถ้าหมุนออกใช่ไหมฮะ มันก็ตัดไฟตอนใช้งานแบตเตอรี่ หมายความว่าแบตเตอรี่2ตัวมันเชื่อมต่อกันด้วยตัวนี้ด้วย ตัวนี้มันชาร์จมาให้แล้วตัวนี้เชื่อมต่อ เมื่อเชื่อมต่อ เวลาผมจะใช้งานผมจะใช้แต่หม้อลูกในผมก็ตัดไฟลูกหน้าออกเนะครับด้วยการหมุนออก เวลารถวิ่งเราก็หมุนกลับเข้าไป เพื่อให้มันชาร์จต่อครับ ตัวนี้นึกว่า ยึดน็อตอ๋อมันให้ยึดน็อตเจาะผ่านกับตัวที่เราจะยึดเกาะ นะด้านไหนก็ได้ประกอบด้านไหนก็ได้ นะเป็นฝาครอบเฉยตัวนี้คือนี่มีน็อตให้ยึดไปกับตัวฐานเวลายึดติด สายดำอ๋อสายดำเส้นนี้ ก็ถ้าดูจากโอ้โหบอบบางเหมือนกันนะฮะ คำว่าบอบบางคือตัวของเนี่ย สายของเขาดูบอบบางวงจร เขาผนึกนะครับ ผนึกด้วยอะไรเอ่ย ผนึกด้วยอะไรอ่ะ ผมจับดู มันอยู่เหมือนอยู่ในรีเซนนะหนาอยู่ประมาณสัก หนึ่งเซนนะ1 มิล 2 มิลนะครับหนาอยู่ แล้วก็อยู่ในตัวของ นี่เลยผนึกอยู่ในตัวของนี่เลย นะครับนุ่มๆครับเหมือนยาง ตัวนี้ก็เหมือนกับ กันน้ำด้านในเลย อ๋อเขาจะบอก ตัวของ ถ้าดูตามคู่มือ ต้องอ่านคู่มือเขานิดนึงนะฮะเพราะว่าเราจะได้ไม่ผิด สตาร์ทแบตตัวด้านบน ตัวด้านล่างคือ second แบตเห็นไหม มันบอกชัดเจนนะครับ คือตัว start แบตก็คือตัว start แบตตัวนี้ขั้วบนเนี่ย ถ้าเขาบอก start แบตก็คือตัวนี้ ต่อเข้ากับขั้วของ บวกของแบตเตอรี่ เห็นไหมฮะบวกแบตเตอรี่ต่อเข้าไปเข้า start แบตหมายความว่าตัวนี้ต่อขั้วบวกสายบวกเส้นนี้เข้ากับ บวกของแบตเตอรี่ ตัวสตาร์ทรถ สาย ตรงนี้ เท่ากับเป็น second แบตลูกที่ 2 ต่อเข้าบวกของ เบ็ดด้านใน และตัวนี้ สาย ground ต่อกับสายเส้นดำเส้นนี้ นะครับ สายเส้นดำนี้ต่อ ground มันมี ground ไว้เส้นเดียว มันไม่มี ground อื่น ตัว มีน็อตเบอร์13นะครับเราใช้น็อตเบอร์13แต่จริงๆคือใช้น็อตเบอร์13นี่เลยนะครับถอดน็อตออกมา ผนึกนี่ก็ผนึกดีนะครับมันซีลกันแบบกันน้ำไม่ให้เข้าไปเลยล่ะ ตอนนี้ก็กำลังเจาะผ่า บากที่จะใส่สายไฟผมโมตัวคลิป นะครับโมตัวคลิป เห็นไหม ผมใช้เหล็กที่เป็นเหล็กบางหนีบเอา ไม่ได้ไปทำหางปลานะเดี๋ยวก็ พอเจาะแล้วสักปั๊บก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็รัด หนึ่งทางเข้า แล้วก็ต่อฝั่งนี้ทางออกอีกสองทางหมายความเป็นทางสายไฟเข้าแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับหม้อเบ็ด ที่หัวหม้อเบ็ดนี่กำลังตัดต่ออยู่ครับตัวนี้ เนี่ยด้านนี้เดี๋ยวใส่ กำลังเจาะอยู่ ใส่เข้าไปง่ายๆเนี่ยบังคับเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ขันน็อต เบอร์13ครับ นะฮะนี่เป็นเบอร์13นะฮะ เดี๋ยวขันเข้าไปให้แน่น ตอนนี้ขันมือก่อนเพราะว่าขันมือพอตึง ต้องเอาพอตึงเดี๋ยวมันจะกลัวมันจะพัง แต่สั่งมาหลายวัน 3-4-5 วันเดี๋ยวพัง เสียของแต่ก็ต้องขันให้แน่นนะครับเพราะว่ามันถ้าไม่แน่นเดี๋ยวกลัวผมกลัวมันกระปากไฟเอา โอเคเรียบร้อยนะครับการต่อก็ ผมว่าใครมีหางปลาก็ต่อหางปลาล่ะผมใช้ตัว modify ตัวหนีบนะครับสายไฟตัวนี้ค่อนข้างหนานะ เลยหนีบแบบอย่างจริงจังแล้วก็ตัวนี้เขาซีลมาอย่างดีนะครับของ นี่ครับหนีบแล้วรัดนะครับรัดแน่นๆรัดแน่นๆอย่ายืด ตัวด้านบนเนี่ยก็คือตัว start แบตเตอรี่ตัวนี้ต้องไปเชื่อมต่อกับตัวของขั้วบวกของแบตเตอรี่รถยนต์เลย นะครับ นี่ผมจะไปเชื่อมกับขั้วบวกแบตเตอรี่รถยนต์ ตัวสาย ground ก็สีดำที่ผมให้มาเนี่ยก็เป็นสาย ground ปกติ นะครับส่วนตัวนี้ไปเข้าขั้วบวกของ แบตเตอรี่ที่เราต้องการไปชาร์จเพิ่ม นะครับด้านล่าง คือเขาเขียนว่า house second bed second bed คือลูกที่2นะ start bed คือลูกที่1ถ้าง่ายๆ เขียนว่า start bed นั่นคือลูกที่1เข้าขั้วบวกลูกที่1สายตัวนี้ นะตัวนี้คือเข้าบวกเข้าบวกตัวนี้เขาจะไปเข้าลบอยู่เส้นหนึ่งเส้นสีดำไปเข้าลบส่วนไหน ground ของรถยนต์ตรงไหนก็ได้แล้วเข้าลบกับหม้อเบสของโซนของหม้อเบสก็ได้ ด้านบนที่เป็นคำว่า start bed ให้ไปเข้าขั้วบวกของ แบตเตอรี่ รถยนต์ตัวที่ใช้สตาร์ทตัวที่ใช้อยู่กับรถที่ติดกับรถ ตัวที่สอง Second แบตนะครับไปเข้าตัวของ ขั้วบวกของแบตตัวที่2ที่เราจะใช้ ส่วนขั้วบวกขั้วลบต่างๆก็ไปลง ground ปกติ นะครับเดี๋ยวเราไปทำการ เชื่อมต่อกันเขามีฝาปิดนะครับตัวตีนตัวนี้ซีลเรียบร้อยแล้วก็มีฝาล็อก ผมก็จะต่อแบบสไตล์ของผมนั่นแหละ <laughs> ถามว่าตัวนี้เดี๋ยวจะไปยึดกับตรงไหนเดี๋ยวก็หาเดี๋ยวค่อยหาที่ยึดอีกทีนะครับผม ตอนนี้ยัง ดูอยู่ว่า จะไว้ตรงไหนนะเบื้องต้นก็ ตัวเบรกเกอร์เนี่ยอันนี้เป็นเบรกเกอร์ ที่มีไฟมาจากข้างหน้านะครับผมต่อมาเรียบร้อยแล้ว2เส้นเส้นหนึ่งเนี่ยวิ่งเข้า power amp นะครับจะเข้าชุดของ power amp นะครับเป็นหม้อเบสใช้จากลูกหน้าโดยตรงนะครับนี่ลูกหน้าโดยตรงมันจะเข้า power amp เข้า preamp เข้า ตัวของ ซับวูฟเดี๋ยวใช้เส้นนี้ครับเดี๋ยวต่อจุบเข้าเส้นข้างล่างนี้ นะครับ ต่อเข้าไปขันให้แน่น เข้าตัว ของ สายด้านบน เส้นนี้คือด้านบน เส้นของเบ็ด เบ็ดแรกเบ็ดหม้อหน้าใส่ตัวตัดต่อลงไปนี่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ขั้วเขา สวมอีกทีนึง <laughs> หลายขั้นตอนแต่ก็จะทำคลิปนี้ก็ ตะกุกตะขักนิดหน่อยนะครับ <laughs> ไม่นิดหน่อยละเยอะเลย คือไม้กันสั่นผมพังไปแล้วนะครับ ผมสั่งอันใหม่มาแล้ว ตัวนี้ก็คือใช้งานมาปีกว่าแล้วก็มอเตอร์น่าจะมีปัญหาแล้วก็เขาปรับไม่ได้แล้วก็สั่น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  เขาสั่นแล้วนะ สั่นสู้แล้วไม่คิดจะซ่อมเลยแล้วก็ ภาพถ่ายอาจจะ ไม่ชัดสักเท่าไหร่สั่นๆหน่อยนะครับคลิปนี้ ก็จำเป็น ผมก็เรียกไงต่อแบบ บ้านๆชาวบ้านต่อแต่ก็ต่อด้วยความปลอดภัยนะครับเน้นความระมัดระวัง ค่อยๆต่อทีละจุดทีละจุด ตอนนี้ก็สำเร็จ เบื้องต้น ไดชาร์จก็ไดชาร์จตัวเดิมนะครับตอนนี้เครื่องตั้ง slow ธรรมดานะไม่ได้วิ่ง หม้อเบสก็ หม้อเบสเดิมตัวข้างหน้านี้น่าจะ ผมไม่แน่ใจว่า70หรือ75แอมป์ ด้านหน้านี้ไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะฮะไอ้สาย ground wire ก็เดินปกติเขาสายลบก็ปกตินะครับสายลบเดินปกติลง ground ปกติ มันจะมีแค่สายบวกนะครับนี่สายบวก ที่ผมต่อเชื่อมยึด เจ้า มันมีตัว control balance ไม่รู้ยังทำงานอยู่ป่ะ แล้วก็สายสีแดงที่เห็นอยู่นี่ นี่คือสายต่อเข้าเครื่องเสียง สายที่นี้คือสายวิ่งไฟเข้าไปนะครับ เป็นสายต่อเข้าเครื่องเสียงที่ใช้ไฟ ผมก็ปลั๊กปกติเขานะฮะแล้วก็ติดเนี่ยฮะเดินเข้าไป เลื้อยเข้าไปหนึ่งเส้น สายตัวนี้คือสายนำไฟ นำเข้าไปเปิดเครื่องเสียง นำเข้าไปหาตัวของเครื่องเสียง เครื่องเสียงรถยนต์ นะเดินเข้ามา ต่อเข้ากับตัวของแอมตัวนี้1ตัว ตัว preamp 1ตัว ตัวซับวูฟ1ตัว โดยผ่านเบเกอร์นะครับ ผ่านฟิวส์แล้วก็ผ่านเบเกอร์ เบเกอร์ผมก็คือลองไฟ เส้นหนึ่ง ออกเครื่องเสียงแต่ผมเปิดให้ดู นิดนึง
จะสร้างไว้
ลูกทุ่งนะ
ได้ค่าลูกในใส ทิ้งลงน้ำไปให้คน
ก็มันเป็นเบเกอร์ตัวเดียวกัน นะครับถ้าปิดเบเกอร์ก็ปิดเสียง นี่ฮะแล้วก็อีกเส้นหนึ่งมันต่อเข้าตัวของตัวนี้ เปิดไฟได้ไหมเดี๋ยวก็เปิดไฟหน่อย ไฟ อ๋อมันต้องเปิดก่อนเนาะ ไฟฉายโอเคเห็นไฟฉายแล้ว นี่เบเกอร์ด้านขวา สายคือต่อมาสองเส้นเดียวแล้วก็ผมมาแยกเป็นสองเส้นนะครับ ออกจากฟิวเป็นสองเส้นแล้วก็มาเข้าเบเกอร์เส้นด้านขวานี่ไปหาชิดเครื่องเสียงเส้นด้านซ้ายนี่ มาหาชิดตัวนี้เลยครับ Smart Battery เพิ่งได้มา 140 แอมป์ตัวนี้ก็ 70 แอมป์ถึง 75 แอมป์ ออกจากนี้ก็ นี่คือสายขั้วบวกที่มาจากตัวของแบตเตอรี่เลยของเขา และอีกสายก็คือเข้าขั้วบวก ของ หม้อเบส2ผมนะครับ มีตัวนี้อยู่หนึ่งตัวเพื่อ ปลดออกเวลาผมชาร์จเข้าไปแล้วตอนคือเครื่องยนต์ทำงานตัวนี้ตัดเครื่องทำงานอยู่เนี่ยให้เขาชาร์จเข้าไป นะครับชาร์จจากหม้อเบ็ดนอกแล้วมาชาร์จหม้อในด้วยพูดง่ายๆถ้าไม่เอาหม้อนอกพอมันก็ชาร์จมาหม้อใน เอาง่ายๆประมาณนั้น 14.4 ครับ 14.2 ไหมตัวหลังเนี่ยรู้สึกว่าไอตัว LED ตัวหลังเนี่ยมัน ใช้ได้ดีใช้ได้ดีครับ ชาร์จหม้อเบ็ดตัว2จากการทดลอง แต่ต้องดูกันยาวๆว่ามันจะ โอเคไม่โอเคอย่างไร นะครับนี่คือพอสตาร์ทปุ๊บก็มันชาร์จเข้าไปให้เลยชาร์จเข้าได้ดีแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะทำงาน ตัดต่อได้ดีไหมจับตัวของตัวเขานี่ มีความร้อนอยู่นิด อุ่นๆไม่ร้อนไม่ร้อน ไม่ร้อนครับมันรู้สึกว่าไฟน่าจะผ่าน แต่ผมไม่รู้ว่าตัวเขาทำงานได้ดังที่เป๊ะๆไหมนะฮะ ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวใช้งานแล้วดีไม่ดีอย่างไรจะแจ้งให้ทราบอีกหนึ่งครั้ง วันนี้ภาพอาจจะสั่นๆสักนิดนึง <laughs> ผมทำติดมืดนะเพิ่งได้ของมาแล้วก็2ตัวแล้วก็วันนี้เพิ่งได้มาของแล้วก็มาทำเลย โอเคขอบคุณครับชมกันต่อโอเค นะก็ได้ไม้กันสั่นอันใหม่มาแล้ว นะตัวเก่าพังไป รุ่นใหม่ดีใช้อะไร <laughs> เป็น DJI Osmo Mobile 4 SE ครับผม นี่ตอนนี้ขึ้นตั้งไม้กันสั่นตัวใหม่แล้ว ในกล่องนี้ก็จะมีตัวของคลิปล็อกมันสามารถล็อกแบบนี้ได้เลย นะครับล็อกแบบนี้ได้เลย แล้วก็ไม้กันสั่น นะล็อก แล้วของผมเนี่ย ล็อกแม่เหล็กผมนึกว่าแม่เหล็กไม่แรงนะแม่เหล็กดูดแรงมากนะครับ รุ่นตัว4นี่ก็ SE คล้ายตัว3แต่มีขา ตั้งไม้ด้วยครับขา ตั้งของเขามาเลยนะครับไม่ต้องซื้อนอกในราคา 3,100 บาท ก็เทียบเท่าตอนผมซื้อรุ่น3นะเมื่อปีที่แล้วก็ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาท คุ้มนี่รูปลักษณ์จะเป็นอย่างนี้เลยครับ ตามในรูปเลย เนี่ยขาตั้งนี้ผ่าน นะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปชาร์จตอนนี้ขอ เอาไป test เลย <laughs> packing ดีมากครับใส่มาให้ดีมากมีกล่องมีโฟมแล้วก็อยู่ใน โฟมอีกทีหนึ่งและอยู่ในพลาสติกอีกทีหนึ่ง นะครับเปิดกล่องใหม่เอี่ยมมาเลยผมถือว่าร้านนี้ผ่าน ซื้อของได้ดี นะครับผ่าน เดี๋ยวผมไปถ่าย ตัวของ รถสักหน่อยแน่นะครับ ตอนนี้เพิ่งแกะกล่องมา เทสการถ่ายเลย ดีครับดีตัว คุณน่าจะไม่เห็นตัวไม้เพราะว่าตัวไม้เป็นสีขาวของเก่า ทำไมเสีย อยู่ดีๆก็มอเตอร์เขาเสื่อมสภาพอะฮะแต่รุ่น3กับรุ่น4เป็นไม้สไตล์เดียวกัน ดีว่ารุ่น4เนี่ยมีขาแถมมาให้ด้วยของ SE ครับ นะวันนี้ลองมา test ตัวมือจับตัวใหม่ ก็ ฟังก์ชันผมยังใช้ฟังก์ชันการบังคับปกติของตัวมือเขานะฮะมันเลยไม่ได้เข้าฟังก์ชันของระบบ ตัวของแบตเตอรี่อยู่ที่10กว่าๆนะครับ10 โวลต์กว่านะครับ เมื่อวานก็ไม่ได้ชาร์จหรอกแต่น่าจะไม่เต็มการชาร์จ ผมติดตั้งตัวของ ถ่ายเห็น ปึ๊บขอปรับกล้องหน่อยโอเค นี่ไงเลย เสร็จแล้วนะครับ เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวขอเปิดไฟสักหน่อยแน่ ปุ๊บนะผมเกลียดลื้อแล้ว เมื่อวานก็ ลองไว้เรียบร้อย นะ กล่อง เดี๋ยวจะทำการติดตั้งไว้ ใส่ตัวยึดตัวโครงยึด เดี๋ยวทำตัวโครงยึดหม้อเบ็ดแล้วก็ทำตัวยึดตัวนี้อีกทีหนึ่งผมเตรียมเหล็กเหลือๆไว้อยู่ว่าจะมาประกอบอย่างไร เดี๋ยววันหยุดก่อนครับนี่แต่ตอนนี้ก็คือเรียบร้อย หนึ่งก็คือหม้อเบ็ดตัวนี้ เชื่อมต่อกับตัวของด้านหน้าเรียบร้อย ตัวของแบตเตอรี่อีกหลายจ็อบ นะครับจ็อบแรกๆก็นะเก็บ ยึดโครงต่างๆของเจ้า แบตเตอรี่ให้อยู่นิ่งพร้อมทั้ง พันเก็บตัว ทองเหลืองที่มันค่อนข้างที่จะโดดๆนะครับสักหน่อย นะตัวสายพันตัวสายเส้นไฟ นะครับเส้นที่เป็นไฟ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีสายไฟอะไรลงมา ก็จะทำให้เกิดการลัดวงจรอะไรได้ผมเลยจัดการเป็นตัวชุดๆเนี่ยเพิ่งได้ไม้ไหมกันสั่นไม้มาเร็วนะครับ2 วันถึง2 วันใช่2 วัน แล้วไม้กันสั่นก็ถูกใจ เดี๋ยวจะให้ดูว่าถูกใจอย่างไร เดี๋ยวผมขอ เปิดระบบเขาก่อนนะ เดี๋ยวผมจะปิด มันจะตกหน่อยมันจะเข้าที่ standby โอ้มันมีไฟยังดีมากเลย กดแช่ ปิดโอเคยังเป็นระบบเดิมนะฮะกดแช่ปิดแต่ดีอย่างหนึ่งคือนี่ เห็นไหมนี่ถอดออกมาแล้วนะ นี่ดูตัวไม้เขาเป็นแม่เหล็ก แม่เหล็กของตัวจับ กับตัวไม้เห็นไหม นี่เลยตอนนี้ปิดนะครับเราใส่ถึงจะใส่ balancer ตัวฐานแม่เหล็กเนี่ยเหมือนกับของในรูปเลยนะครับ เนี่ยที่ตูดตรงนี้ก็คือเหมือนกันเลยครับ มันก็ จับโทรศัพท์สามารถเราถอดโทรศัพท์ออกมาได้เพื่อจะใช้งานเวลามีสายเข้าสายอะไรก็ถอดออกมาเอามาโทรมาคุยก่อน นะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้เลยเหมือนกัน นี่เป็นอย่างนี้ เนี่ยมีนี่ตัวนิบกิ๊บติดอยู่ ของโทรศัพท์ สามารถโทรศัพท์เอามาใช้งานได้เวลาเราใช้แล้วก็เอาไปประกอบกับตัวแผ่นแม่เหล็กแม่เหล็กดูดแรงมากนะครับปึ๊กลงไปเลย แล้วก็ตัวของไม้กันสั่นเหมือนกับรุ่นเดิมๆ ที่เป็นรุ่น3รุ่น4นะครับ3แกน1แกน2แกน3แกนถามว่า ใหม่ดีมากเลย <laughs> ผมไม่ได้ใช้ระบบอยู่แล้วก็มีขาตัวยาวมาให้ด้วย ครบชุดของเขา นี่ ของเดิมไม่ได้ซื้อขานะขาที่ผมใช้อยู่ของไอโมบายตัว3ตัวดำนั่นคือผมโมเอาตัวนี้โอเค ถือว่าในราคา 3,100 คุ้มครับ ใครที่ใช้โทรศัพท์ในการถ่ายนะผมว่าซื้อพวกไม้พวกนี้คุ้มไม่ได้ใหญ่มาก กำลังดี และก็ไม่ได้เล็กนะครับ ดีมากเลยเพราะเราใช้ระบบ Android <laughs> โอเค เดี๋ยว เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ